สวัสดีท่านผู้ชม FC ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสรวิทย์ Channel หาเพื่อนครับผม หาเพื่อนหาคนรู้จักนะครับ แล้วก็เขาทำงานโรงเพาะชำต้นด้านหลังนี้ก็จะเป็นต้นลิ้นจี่นะครับ ลิ้นจี่อิสราเอลทำการปรับปรุงสายพันธุ์แล้วนะครับ ก็อายุก็ 2-3 ปีแล้วนะครับผมเหลือแต่ปลูกนะครับผมโอเค นี่ครับผม ประเทศอิสราเอลก็มีนะครับ ลิ้นจี่นี่จะเป็นโรงเพาะชำตัวนี้ก็ประมาณ3 ปี 2 ปีครับผมพร้อมปลูก แล้วก็มีลูกนะครับผมป่าก็จะเป็นแบบนี้นะรูปลักษณะก็จะเป็นสายยางแล้วก็สายน้ำหยดแล้วก็สเปรย์ด้านบนนะครับ สเปรย์ใบนะครับเขาบอกมา แล้วก็ด้านล่างก็น้ำนะครับ เสียบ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  แล้วก็ปล่อยนะครับ สายน้ำหยด ให้เป็นระบบน้ำแล้วก็ตั้งเวลานะครับผม นี่ครับมาชมนะครับโรงเรือน ให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน หาดูได้ยากนะครับ ต้นลิ้นจี่อิสราเอลนำเข้าจากเอเชียนะครับ
เบิ่งเบิ่งหัว
นี่ครับผม นี่ครับบลาใบครับผม เชิญครับ ชื่ออะไรครับ
อ๋อสุชาติครับผม
สุชาตินะครับผมฝากด้วยนะครับผม
ชาติครับ
ครับบลาใบนะครับคุมงานแถวนี้ครับผม
เขาจ้อยลงจ้อยลงก่อน
นี่สวน นี่ครับพาเดินชมสวนนะครับผมใบสุชาตินะครับ เป็นกันเองครับผม พาเดินชมสวน ผมเพิ่งเคยเห็นนะครับ ต้น ลืมแล้วลืมชื่อแล้ว ต้นลิ้นจี่ต้นนี้ผ่านการปรับปรุงสายพันธุ์เรียบร้อยนะครับ เป็นของอิสราเอล ลูกใหญ่ลูกดกครับ นี่ แถวเขตแถวแถวอาบากรนี่แหละครับผมนะครับท่านผู้ชม มีต้นกล้าอะไรเยอะแยะ ขายส่งขายตรงมีครับ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นอะโวคาโดสายพันธุ์ฮาสแฮสนะครับ ต้นน้อยหนาอิสราเอลก็มีก็จะเป็นการแยกสองส่วนนะครับ ส่วนด้านล่างนี้ก็จะเป็นตอป่า ตอป่าหากินเก่ง ทนแล้ง แล้วก็ทนฝนครับ น้ำท่วมไม่ตายครับผม ส่วนด้านบนก็จะเป็นสายพันธุ์ฮัส แล้วก็มีดอกแล้วนะครับ เอาไปปลูกพร้อมมีลูกทันทีนะครับตอป่าพวกนี้หาอาหารเก่งครับผม เล็กๆมีดอกแล้ว นี่หาชมได้ยาก สักหน่อยก็มีดอกแล้วปลูก นี่ก็มีดอกแล้วครับผม ต้นลิ้นจี่ ตัวนี้ก็จะเป็นต้นน้อยนาครับ น้อยนาอิสราเอล คล้ายๆตาสับปะรด นี่ก็จะเป็นต้นส้มโอ ต้นส้มโอนะครับ เนี่ยพร้อมปลูกหน้าบ้านนะครับ ปลูกโชว์หน้าบ้านแล้วก็มีลูกให้ท่านผู้ชมได้ เก็บกิน พันธุ์นี้ก็น่าจะเป็นตอป่า น่าจะเป็นสายพันธุ์วักก้า นะที่ผมจำไม่ผิดนี่ผมเคยรู้จักอยู่ สีม่วงๆนี่ก็จะเป็นสายพันธุ์ ตอป่าวอกก้าว่าแล้วถูกต้อง เพราะว่าไม่มีการเฉียบยอด ตอป่าวอกก้าครับพันธุ์นี้ นี่ ดอกสีม่วงๆ แล้วก็มีจะเป็นพันธุ์มะนาวเลมอน แล้วก็มีพันธุ์ส้มจี๊ดนะครับส้มจี๊ด อิสราเอล นี่ก็ยังไม่เสียบยอดเหมือนกัน <coughs> มะนาว จะเป็นตอป่าเฉพาะตอป่านะครับ แบบนี้หาชมได้ยากครับ นี่ต่อไปเขาก็จำหน่ายออกครับจำหน่ายออกจำหน่ายออกแล้วก็ สำหรับ ขายส่งก็ราคาแพงหน่อย นะครับ ราคาแพงหน่อย ต้นใหญ่ๆนี้ราคาแพงครับ นี่มาเอามะละกอ โอเค นี่ครับผมนี่ผมสงสัยต้นนี้ครับ สงสัยว่าเป็นวอกก้าถามบาลาใบแล้ววอกก้าใช่ไหมเนี่ย
ครับผมวากาครับ
วอกก้านะครับผม
ครับ
อันนี้ผมถูกต้องนะนี่ผมรู้จักนะครับสายพันธุ์วอกก้าคือต้นที่ทำตอและหาอาหารเก่งทนแล้งทนฝนครับผมน้ำท่วมไม่ตาย
ครับผมอันนี้คือสุดยอดเลยครับ
ฮะ
คือสุดยอดเลยล่ะครับ
สุดยอดเลยครับผมนี่นะครับผมการันตีจากบาลาใบครับ
ครับผม
ไอ้ทอยเยอร์เป็นไงบาลาใบ
โอ้โตบครับ
ทอยเยอร์กับวอกก้าโต้บ่
ครับดีครับ
อันไหนดีดีกว่ากันไอ้วอกก้ากับทอยเยอร์ตอมัน
โอ้ผมน่าจะว่าวากานะครับ
นี่นะครับท่านผู้ชม เคล็ดลับนะครับ
ครับ
วอกก้าจะดีที่สุดนะครับแต่ว่าทอย
อะไรบอกะ ครับนี่ครับ
เป็นมะนาว
มัก
สายพันธุ์วอกก้า
นาวครับ ครับวากา
เปรี้ยวที่สุด
ครับเปรี้ยวที่ถ้านะผมแนะนำ
แล้วก็ตอหาอาหารเก่งที่สุดแล้วก็ ไอ้ทอยเยอร์นะคล้ายๆกับใบมะกรูดนะ
ครับ
ใบมันคล้ายกับมะกรูดนะมันสู้วอกก้าไม่ได้ นี่จะเป็นวอกก้าเนี่ยดูนะครับอันไหนจะเป็นวอกก้าก็ต้องดอกสีม่วง นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่จะเป็น เลมอนนะครับผลของเลมอนมะนาวนะครับ ส่วนลูกนี้ก็จะเป็น มะนาวเหมือนกันนะครับแต่ว่าใช้ทำตอนะครับท่านผู้ชม ลูกนี้ก็จะเป็น วอกก้านะครับ ส้มวอกก้าลักษณะก็แตกต่างกันครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็ เปลือกจะบาง ส่วนตัวนี้จะเปลือกจะหนาลูกจะเล็กครับ ลูกเล็กๆก็เหลืองแล้วนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมลักษณะของเปลือกนะครับ แล้วก็สี แล้วก็ ดูเทียบดูแล้วแข็งมากท่านผู้ชมแข็งแข็งจริง หยิกก็ไม่เข้านะครับ แต่ว่าก็นิ่มๆ ตูดก็จะแหลมนะครับ ตูดจะแหลม นี่ก็ตูดก็จะหักงอนิดนึง ส่วนอันนี้ก็เสียบยอดเรียบร้อยแล้ว
ครับผมเกษตรแม่นครับ แม่นครับ เกษตรหยกครับ
อันนี้ผมมันสุดยอดแล้วผมถึงขั้นบ้าแล้ว
แต่ขนาดไปก็อาคาเวียครับ
คาเวียร์มะนาวคาเวียร์นะครับท่านผู้ชม
คาเวียครับ
ดี
คาเวียนี่ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
นี่ต้นเล็กๆครับผมท่านผู้ชมโอเคนะครับ
ครับ
ดูไว้นะครับท่านผู้ชม
อันนี้มันจะมีห้องร่องห้องวิสูตร
ดูดีที่สุดคือวอก้านะครับตอที่ดีที่สุดผมเก็บเมล็ดไว้เยอะเลยครับวอก้า
ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องร่องครับห้องร่อง
นี่
ห้องร่อง หลังๆไปก็จะเป็นห้องวิสูตรนะครับแล้วก็จะเป็นพวก ไอ อีกพันหนึ่งกับบุรีมาโอวิสูตรครับ
นี่ครับฟังจาก มาวิสุทธ์นะครับ
ครับ
แล้วก็มีกี่สายพันธุ์มาด้วย
มีอ๋อครับอย่า มีมาโอวิสูตรครับมีห้องร่องครับ
มาโอวิสูตรห้องลง
ครับมี บุรานีครับ ครับ มีสามสายพันธุ์แต่ว่าคณะเจียวอีกสายพันธุ์หนึ่งครับ
โอเค ที่ดัง
มันบ่ค่อยเป็นของ
มีมันจะมีไอ้ตออีกต่างหากใช่ไหมบริว
ครับผม
มีตออีกต่างหากนะท่านผู้ชมมี3 ส่วนนะครับ 2 ส่วน2ส่วนนะครับแล้วก็ต้นพันธุ์แล้วก็ตออีกต่างหากตอจะเป็นอะไรก็ช่างนะครับแต่ว่าตอนี่ก็จะหาอาหารเก่ง
ครับ พิเศษ หรือว่า ครับผม
มีลักษณะคุณลักษณะพิเศษนะครับหาอาหารเก่งทนแรง
อันนี้นี่เป็นคิดครับคิดครับ
นี่ครับอันนี้มะม่วงนะครับจะเป็นพันธุ์
คิดครับ
คริสนะครับ
ครับเป็นคิดครับ
แล้วก็ตอนะครับตอป่า
ครับต้นต่อมันเป็น แบบต้นต่อวิต้นต่อเสือนะครับ
ต้นตอเปล่าๆนะครับท่านผู้ชม
ครับต้นต่อเสือครับมันเป็นขั้นหน้าครับอยู่ประเทศนี้เขาเอิ้นขั้นหน้าครับ
ประเทศนี้เรียกว่าคันนานะครับ
ครับ ครับผมอันนี้มันเป็นขั้นหน้าอันนี้มันเป็นอากาวาครับ
อากาวา
ครับผม
ที่เขาเรียกนะครับท่านผู้ชม
ครับผม
เป็นวิชาการนิดนึง
ครับผม
นี่เขาแบบวิชาการเขาจริงจังเลยนะครับ
สูงใหญ่
<laughs> ไม่ทำเล่นๆบ้านเราแล้วนะครับ นี่
เยอะหมด
กาแฟครับผม โอเค โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวปิดคลิปแล้ว ถ้าใครชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับผม
โอ้
โอเค
นี่ครับผมทดลอง
นี่ทดลองครับผมมีการทดลอง
นี่ครับมาเบิ่ง
<coughs> เดี๋ยวผมก็จะทดลองเหมือนกัน อย่างผมลืมเอาต้นเชอรี่มาให้ลืมแล้ว
นี่ครับ ทดลอง
นี่ครับเป็นการทดลองนะครับผม ต้นหนึ่งมี4สายพันธุ์3สายพันธุ์ก็ทำได้นะครับ
ครับผม อันนี้เอติงเกียวครับเอติงเกียว
พันธุ์อะไรนะ
เอติงเกียวครับ
เอตติงเกียวนะครับท่านผู้ชมมันเป็นลูกยังไงเราไป
ครับมันจะเป็นลูกประมาณแบบ ครับ มันจะเป็นแบบ หัวมัน
ลูกยาวๆว่ะคล้ายๆกับหลอดไฟว่ะ
ครับผมลูกลูกลูกครับผมคล้ายๆหลอดครับผม
หลอดไฟตรงกลางว่ะ
นี่ครับเอสเตงเกียวครับ
นี่แหละของแท้นะครับตรง
เป็นดิ
โอเค
ครับผม
โอเคนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้จะปิดคลิปแล้วนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมท่านไหน ชมคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืมตัด
subscribe กดกระดิ่งกันด้วยครับผมกดติดตามด้วยครับช่องสารวิทย์ Channel คนบ้าเกษตรจากลาไปก่อนครับผม
ตัดออก
โอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับ